สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงทุกท่าน เอฟ ซี ปามนาจครับ พี่น้อง แก้งจังปางล่ะครับแก้งโคโล โอ้ยเพิ่งครับ สนามกีฬากลางตำบลแพงครับ ลานสนามที่เดิมครับ ของเฮา ยังมานอนครับทีมงานกกำลังขมีขมันแต่เมื่อคืนหมดครับบัดนี้บ่ทันไปใส่มาใส่อยู่ เพราะว่าของใหม่ครับเฮากำลังกะนุ่งๆยากๆกันไป พูดแล้วครับ เต็มที่ สาวน้อยเพชรแพงทำการแสดงอยู่นี่นะครับพี่น้องเบิ่ง ทีมงานจอทีมงานประดับทีมงาน อาจารย์นักดนตรีแล้วก็ทีมงาน นี่ครับ ครับ เบิ่งพี่น้อง กำลังหุนหันพลันแล่นครับ ว่ายังอุปกรณ์เฮากำลังรอช่วงที่ขึ้น มื้อนี้อีกจักหน่อยก็สิซ้อมแล้วครับเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ซ้อมเมื่อคืนเพราะว่าเกิดจากพายุเนาะ สองสาม มื้อ ก็เลยยากครับยากนิดหน่อย แต่ก็บ่เป็นอุปสรรคกับเฮาดอกเพราะว่าหยัง เดี๋ยวนี้ ก็สิ หาเวลาเวลา มาครับพี่น้องครับ ทีมงานประดับทีมงานไลติ้งทีมงานจอ แอล อี ดี กำลังขึ้นจอกันครับ ตอนนี้เขากำลังเร่งอย่างเต็มสตรีมเลยพี่น้อง เบิ่งกับบรรยากาศสดๆตอนนี้ ดู ทีมงาน เจ โอ วัน เจ โอ ทู ก็ยังไม่นอน นั่งขากันด้วยกันครับ ดูแล้วครับทางหนึ่งก็นอนถ่า ทางหนึ่งก็นอน เพราะท่านได้อยู่ ไม่น่าหุ่นครับ แดดมิก อันนี้ทีมงานของ รถทัวร์ของ สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับสนชพูดนะครับ การกิจกรรมของเครื่องดื่มสีเขียวครับพี่น้อง เมื่อนี้อีกวันครับ หลังจากที่เฮา ทำงานมาแล้วครับก็เป็นหยังเพราะว่าหยัง ตอนนี้ เฮาก็สิ
แบงแบง แบงเอาเบเกอร์มีขึ้นเลยเนี่ย
มื้อนี้ครับ ลานกิจกรรมแห่งนี้เริ่มแสดงณเวลา สิบแปดนาฬิกา ถึง สอดแจ้งมื้ออื่นครับ ณ เวลานี้ล่ะ ประมาณโมงเช้า ทีมงานเฮาก็สิเอนเอียงเบี่ยงบ่ายหาพี่หาน้อง ครับคืนบ้านคืนถิ่นล่ะครับ ที่มาหา น้องครับ มื้อนี้คาดการณ์ว่าคนคันเป็นวันธรรมดาเนาะ โอ้ย เสียดายครับ พี่น้องเฮาก็สิหลายอยู่เดะครับ แต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อธรรมดา แต่ว่าก็บ่แน่ล่ะครับ อุณหภูมิมื้อนี้คาดว่าจะบ่มีฝนล่ะครับ เพราะว่าหยัง เบิ่งอาการแล้ว พยากรณ์อากาศก็สิบ่มีฝนปานใดดอก พู้นล่ะครับ อาจารย์มอดกำลังเล่นของแล้วครับ ทำพิธีไหว้ครูไหว้หยังครับ ของทำมาหากินเพิ่น ซาวด์ที่โหดที่สุดแล้วครับ มอส ออดิโอ พู้นล่ะครับ พี่น้อง หลังจากนี้เราก็สิหยุดอยู่สามมื้อครับ พี่น้องแถวขอนแก่นได้ยินข่าวว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่ล่ะ อยู่ลานอิหยังเกาะ อยู่หน้าลานกิจกรรม บขสสามครับ อีกสามมื้อวันที่ยี่สิบเจ็ดครับ ยี่สิบแปดเราก็สิไปอุดรครับ อุดรธานี นี่นะครับกำลังเทรนอบังลิฟเราครับ บังเล็บกำลังเทรนเรื่องการติดตั้งเครน ติดตั้งสลิงขึ้นยกคานไฟ คานสลิง เอ้ย คานทัดหนาครับ เพื่อดึงจอขึ้น ปีนี้โปรดักชั่นเฮาสูงหลายเลยครับ หลายมากเลย เป็นเท่าตัว สามเท่าตัวของปีกายนี่ครับ เพราะว่าหยัง เทิงจอ เทิงไฟ เทิงคาน เทิง โอ้ เทิงฉาก เทิงหยัง ถามว่าฉากหลายบ่ครับ ฉากนี่เปลี่ยนเป็นฉากในการแสดงนี่คือพู้นครับ อยู่ข้างปีก ของควันดำพู้นครับ พี่น้อง พู้นน่ะ เป็นโค้งโค้งทัด ตอนนี้คือรอยกใช่ไหมเฮีย
ใช่ใช่จะยกแล้วผม train กับป๋าหยองไว้นะ
อ๋อครับครับได้เลยได้เลยแหละ
ผมลงไว้ในไลน์กลุ่ม
ถูกต้องครับได้ได้นี่แหละถูกต้องก็ให้ป๋าหยองนั่นแหละถูกต้องครับครับครับโอเคเลยถูกคนแล้ว ถูกคนแล้วเขารับผิดชอบตรงนี้โดยตรงเลย
ถ้าขึ้นเป็นลงก็บิดตัวนี้
ครับ
ถ้า safety ก็คือกดตัวนี้ไปมันจะตัดหมดเลยกดไงก็
ครับ ครับบังลิฟ
กดไงก็ไม่ขึ้น
เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน โครงทัดและก็การยกสลิงขึ้น ลอยลอยไปว่ายกเลียไปว่าไปว่าลง ลอยกับเลียใช่ไหมเลียคือลง ภาษาเครน <laughs> อ่าพี่น้อง
เขียนภาพกระดาวอ่ะ
นี่นะครับ ยัดลวดได้ตรงอยู่ใช่ไหมยัดเยอะอยู่ใช่ไหมยัดลวดอ่ะ เดี๋ยวอุปกรณ์ด้านข้างเดี๋ยวค่อยไปติดกัน แมน เอาไว้นั่นแหละเพราะว่ามันเป็นลานกลางแจ้ง ปาระนอนหรือยังครับ
นอนครับนอนตีที่เครื่องลูกมึงเนี่ย
โอ้ยผมยังไม่ได้นอนสักแอะเลยครับ
เขาเจอมึงตามมาคืนไปนอนน่ะกูได้นุ่งกูได้หนึ่งคอยลูกเนี่ยไปไป
<laughs>
ไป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 
เนี่ยผมมากินเขาดิ
ไปไปไปถามหา
แล้วกิน เค เอฟ ซี
ไปสร้างอย่างยุ่งลูกเปลี่ยนมาเดี๋ยวว่าไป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  จะไปเดี๋ยวจะกินเรื่องกับลูกกับเนี้ย
เอาอีหยังวะ <laughs> เอาบอกสัญญาณหน่อยพร้อมยัง ไป วันทู่โอ้ ครับไปแล้วครับ น้องพี่น้องโอ้ยกำลังขึ้นแล้ว control โดยป๋าหยอง แอล อี ดี
ครับพี่น้องที่สาวน้อย
แผนก แอล อี ดี นี่ ที่แก่ที่สุดในประเทศ
ครับตอนนี้อยู่กับช่องหลักช่องใหญ่นะครับช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
โอ้ครับ ของเท่ ของแท้ของแท้
ครับ
ยองบอกให้ใส่กากบาทก่อนครับ
ยก
ให้ใส่กากบาท
ใส่กากบาทใส่ตะเกียบตะเกียบตะเกียบ
ใส่กากบาทใส่กากบาท
ใส่ตะเกียบใส่ตะเกียบ
ใส่ตะเกียบใส่กากบาททีละช่อง
อำนาจที่อยู่ดีครับเนี่ย สุดเลยครับ
เอาวันนี้เราใส่แค่นี้ใช่ไหม เราไม่ได้ใส่ยี่สิบสี่เอายี่สิบเอ็ดเหมือนเดิมใช่ไหม
ยี่สิบเอ็ดครับ
ครับได้อยู่ใช่ไหม
เพิ่มมาเป็นยี่สิบเอ็ด
เอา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 โอเค
เกิน
ครับครับ
ก็เลยทิ้งไว้ที่เจ็ดท่อนนะเตรียมหน้า
เอาเอาเอา
กลับไปท่อน
อ๋อ ตกลงเอายี่สิบเอ็ดใช่ไหม เอาไม่เอายี่สิบสี่เอาเอา โอเคครับเอาพี่น้อง
เพราะถ้ายี่สิบสี่นั่งร้านพี่มันจะออกไปเกือบเมตรแต่มันก็ไม่ได้สเกลก็ต้องตามนี้ตามที่เราทำที่โดมนะพี่นะ
ครับผมครับผมไม่เป็นไร
ว่านี่ภาษาก็เฮียโจแล้วว่าเป็นตาม
อ่าโอเคโอเค ว่าไง ยกอีกไหม
เดี๋ยวครับรอใส่กากบาทก่อน
อ้าวใส่กากบาท เอาให้สัญญาณกันครับ เอาครับพี่น้อง
เออทุกครั้งที่ขึ้นไปหนึ่งชั้นต้องใส่กากบาทเพราะกันนั่งร้านมันแบะออกนะไม่ใส่ไม่ได้นะครับพอขึ้นไปหนึ่งชั้นใส่
อ๋อใช่ครับ
X ขึ้นไปสองชั้นใส่ X ขึ้นไปสามชั้นใส่ X
อ๋อใส่ทีละขั้น
ใส่อย่างนี้ตลอดใช่เวลาลงก็กด
อ่าใส่ทีละขั้นใส่ทีละชั้น
กดทีละช่องทีละช่องเหมือนกันมันถึงจะ safety นั่งร้านมันถึงจะไม่แบะออก
อ๋อครับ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  โอเคครับ พี่น้อง เอาครับเพิ่นเทรนให้แล้ว บังลิฟ บังเล็บ ผู้เชี่ยวชาญด้านเครนและสลิง แล้วก็รอก แล้วก็ทัด เอาครับ พี่น้อง เอาคลิปนี้คงเอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ครับ เพราะว่าหยังเดี๋ยวนี้ทีมงานกำลังทำงานอย่างขมีขมันครับ ฝากช่องป๋าอำนาจในอ้อมอกอ้อมใจพี่อ้อมใจน้องครับ ขอบคุณอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพง เอฟ ซี ป๋าอำนาจลำเพลิน Official ครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ บ๊ายบายครับ